คอหวยส่องเลข เจ้าแม่พันธุรัตน์พบหญิงคล้ายกับกุมาร ประทับร่างบอกเลขเด็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักสงฆ์เขาหลวง สาขาวัดใหญ่อ่างทอง หมู่ 3 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จัดงานประจำปี เทศกาลเขาหลวง สักการะบูชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณยอดเขาหลวง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต้องเดินเท้าขึ้นบันไดไปกว่าประมาณ 500 ขั้น ซึ่งในงานมีผู้หญิงคนหนึ่งวัยกลางคน เข้าไปกราบขอพรเจ้าแม่พันธุรัตน์สังเกตเห็นว่าเริ่มมีท่าทางและอาการแปลกๆ คล้ายกับองค์ลงประทับร่าง และได้เดินไปที่หน้าองค์เจ้าแม่พันธุรัตน์เมื่อสอบถามทราบว่าเจ้าตัวมีสามีเป็นคนแถวนี้ ที่นี่มีประวัติการสร้างมานานแต่โบราณ องค์เจ้าแม่อยู่ในถ้ำมานานแล้ว เคยมีโชคลาภจากท่านมาตลอด วันนี้ก็ได้โชคลาภจากท่าน แต่ก็ไม่อยากเขียนให้ ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามขอให้เขียนเลขให้ สุดท้ายหญิงรายนี้ก็ใช้แทนตัวเองว่าหนู ได้บอกว่าหนูให้นะ 482 ชอบเปล่าล่ะท่านพี่ หนูมากับแม่ แม่พามาเที่ยว ที่ผ่านมาคนอื่นเขาถูกกัน แม่หนูไม่ค่อยชอบ แต่หนูเป็นคนชอบบอกเขา ทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามไปว่า แล้วงวดนี้ตัวเองจะมีโชคลาภกับเขาบ้างหรือไม่ หญิงรายนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะมีลักษณะกุมารเข้าประทับร่างอยู่ ได้บอกว่า ได้ค่ะ ไปหาซื้อเลขเอาเองนะคะ